ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะผมซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่าชนแก้วแด่มิตรภาพโดยเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่ทำคลิปช้านะผมพอดีญาติเสียนะผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำพอเสร็จงานนะครับก็รีบมาทำคลิปทันทีเลยครับผมโอเคครับผมเปิดตอนมาที่บอนนี่กับช็อปเปอร์นะครับที่กำลังพากันอ่านหนังสือเล่มใหญ่ด้วยความตื่นเต้นตัวหนังสือใหญ่จังส่วนทางด้านช็อปเปอร์นี่ก็ได้พูดขึ้นอ่านไม่ออกเลยส่วนทางด้านเซาโลเขานั้นก็ได้มองขึ้นไปที่นกฮูกยักษ์บิโบนคือเจ้าถิ่นประจำห้องสมุดแห่งนี้ได้ยินว่ามันอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อดีตหลายร้อยปีก่อนเลยล่ะอย่างเดียวที่เรารู้คือนกฮูกนั่นจะช่วยขยายหนังสือทุกเล่มที่เข้ามาในอาณาเขตของตนให้กลายเป็นหนังสือขนาดใหญ่ยักษ์ซึ่งบิโบนนกฮูกยักษ์ตัวนี้นะครับก็เป็นผู้ดูแลห้องสมุดนกฮูกแห่งนี้แล้วเซาโลนั้นก็ได้พูดต่อเอลบัฟไม่ได้เป็นประเทศสมาชิกของรัฐบาลโลกนิวคูเลยไม่มาส่งข่าวที่นี่ก็จริงแต่พวกชาวประมงได้หนังสือพิมพ์ขนาดจิ๋วมาจากทะเลฉันก็เอามานั่งอ่านที่นี่ได้แล้วลิลิตนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาคงเป็นนกฮูกที่กินผลอีคุอีคุผลเติบโตเข้าไปสินะเลยมีพลังทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตขยายใหญ่ได้เป็นพลังพิเศษที่เหมาะกับดินแดนแห่งคนยักษ์จริงๆเลยนะแล้วเซาโลก็ได้เข้ามาพูดกับโรบินคิดถึงสมัยก่อนหรือเปล่าซึ่งโรบินนั้นก็ได้ตอบกลับไปอืมแล้วในขณะเดียวกันช็อปเปอร์นั้นก็ได้เดินเข้ามาหาโรบินจะมีหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ไหมนะซึ่งโรบินนี่ก็ได้ตอบกลับไปมีสิแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือโบราณคดีกับเอกสารทางประวัติศาสตร์มากกว่าแล้วจากนั้นเซาโลก็ได้บอกกับช็อปเปอร์ถ้าหนังสือการแพทย์ที่มีอยู่ในเอลบัฟตั้งแต่แรกแล้วก็พอมีอยู่นะซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นช็อปเปอร์นี่ก็มีท่าทีตื่นเต้นโหอยากอ่านจังแล้วเซาโลนั้นก็ได้พูดต่อแต่หนังสือที่ใหญ่ยักษ์ตั้งแต่ต้นน่ะทำให้เล็กลงไม่ได้หรอกเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นช็อปเปอร์นี่ก็มีท่าทีผิดหวังอ้าวแล้วในขณะเดียวกันพวกลูฟี่กับเด็กๆคนยักษ์นี่ก็กำลังพากันแกว่งชิงช้าด้วยท่าทีที่กำลังตื่นเต้นแต่หมายถึงลูฟี่นะครับเพราะว่าพวกเด็กๆคนยักษ์นี่พากันกลัวจนร้องไห้ออกมายาฮูว้าวแกว่งเลยแกว่งไปอีกเย้สนุกชะมัดเจ้าชิงช้ายักษ์เนี่ยซึ่งลูฟี่กับอุซปนะครับกำลังพากันสนุกสนานแต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันเมื่อนามิเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็เลยถูกนามินั้นเขกมากอกเข้าไปจนหัวปูดกอดโทษครับและนั่งคุกเข่าให้นามินั้นสวดยับเด็กๆเขากลัวกันแย่แล้วเห็นไหมนะส่วนในด้านอุซปนั้นก็ได้บอกกับนามิฉันแค่พยายามจะห้ามแล้วจากนั้นพวกเด็กๆคนยักษ์ก็ได้วิ่งร้องไห้เข้าไปซบหน้าอกเกิดแย่กลัวจะแย่แล้วคุณเกิดซึ่งเกิดนั้นก็ได้กอดเด็กๆนั้นเอาไว้อุ้ยแหม น่าสงสารจัง ซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดเฮ้ยเป็นนักรบร้องไห้ได้ไงหัดอายหน่อยเซ่ส่วนในด้านซันจินั้นก็ได้หันไปตวาดใส่ลูฟี่พอได้แล้วลูฟี่เด็กที่นี่ถูกเลี้ยงมาให้อ่อนโยนใสซื่อบริสุทธิ์นะไฟแต่ทว่าในขณะเดียวกันซันจินั้นก็ได้เหลือบไปเห็นท่าทีของเด็กๆที่กำลังซบอกเกิดด้วยท่าทีหื่นกามเหมือนกับโมโมะไม่มีผิดซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นซันจินี่ก็โมโหขึ้นมาในทันทีแต่มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันทุกชาติเลยนี่หว่าไอเด็กเวรเอ้ย แล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้หันไปพูดกับอุซปเซ็งเลยอ่ะอุซปซึ่งอุซปนั้นก็ได้บอกกับลูฟี่ฉันเข้าใจนายนะแต่ถ้าเอลบัฟอยากจะมีสันติมากขึ้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาหรอกแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงเด็กคนหนึ่งนั้นร้องตะโกนขึ้นเจอตัวแล้วหมวกฟางลูฟี่ซึ่งเด็กคนนั้นได้ถือดาบไม้มาด้วยซึ่งเขานั้นได้เหวี่ยงดาบไม้มาทางพวกลูฟี่อยู่ลูฟี่นั้นก็ได้ดึงตัวอุซปนั้นหลบดาบไม้ที่เหวี่ยงมาจ้าลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นอะไรนะไม่สันติแล้วหรือไงซึ่งเด็กคนยักษ์คนนั้นก็คือโคลอนนั่นเองมีช่องโหว่ทันใดนั้นเองโคลอนนั้นก็ได้ฟาดดาบไม้นั้นมาที่ลูฟี่แต่ลูฟี่นั้นก็ได้ใช้แขนข้างหนึ่งป้องกันการโจมตีของโคลอนนั้นได้แบบสบายๆแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วจนโคลอนนั้นตกใจเฮ้อเกียร์สามหมัดปืนช้างยางยืดซึ่งลูฟี่นะครับได้ปล่อยหมัดชกลงมาต่อหน้าโคลอนจนทำให้โคลอนนั้นตกใจเว้าวเมื่ออุซปเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจจูบ้าเล่นแรงเกินไปแล้วลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปไม่ได้โดนจริงๆซะหน่อยอุซปนั้นก็เลยพูดสวนลูฟี่กลับไปก็แรงไปอยู่ดีแหละซึ่งในขณะเดียวกันนะครับพวกเด็กๆคนยักษ์นี่ต่างพากันกรีดร้องออกมากรีดเกิดเรื่องแล้วส่วนทางด้านลูฟี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมา <laughs> มีคนที่พอมีกลืนอยู่ด้วยนี่นาส่วนพวกเด็กๆในโรงเรียนนี่ต่างพากันมีท่าทีกลัวลูฟี่ลูฟี่น่ากลัวแล้วเกลียดความรุนแรงที่สุดส่วนทางด้านโคลอนเมื่อเขาได้เจอกับลูฟี่เขานั้นก็มีท่าทีตื่นเต้นและปลาบปลื้มที่เห็นฝีมือของลูฟี่อย่างเท่สมเป็นสี่จักรพรรดิเลยซึ่งในตอนนี้นะครับพวกเด็กๆคนยักษ์นี่ต่างพากันมาห้อมล้อมพวกโคลอนเอาไว้ซึ่งพวกเด็กๆนะครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบโคลอนด้วยแล้วก็เกลียดโคลอนด้วยเจ้าเด็กเกเรมาแล้วปกติไม่ยอมมาโรงเรียนแท้ๆส่วนทางด้านโคลอนนั้นก็ได้พูดสวนเด็กพวกนั้นกลับไปหุบปากไปเลยเจ้าพวกบ้าฉันก็เกลียดคนใจเสาะอย่างพวกแกสุดๆเหมือนกันนั่นแหละถึงเมื่อพวกเด็กๆได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างพากันกรีดออกมาหยาบคายหยาบคายที่สุดแล้วในขณะเดียวกันลิบลี่นั้นก็ได้เดินเข้ามาหาโคลอนโคลอนก่อเรื่องอีกแล้วนะแต่ถ้าโจมตีเมื่อกี้ใช้ได้เลยซึ่งลิบลี่นะครับก็ได้ยกนิ้วให้กับโคลอนแล้วโคลอนนั้นก็ได้พูดขึ้น <laughs> อ๋อนี่ของโปรดของแม่คุณมาโต้ฝากมาให้นะถึงเมื่อซันจิได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจฮะแม่เหรอลิบลี่จังนี่นะสอนลูกตัวเองแบบไม่แคร์นโยบายโรงเรียนเลยอย่างน้อยก็ให้เขาขอโทษที่เล่นคนอื่นที่เผลอหน่อยเถอะแล้วจากนั้นโคลอนก็ได้หันมาพูดกับพวกลูฟี่พ่อฉันเป็นเผ่ามนุษย์นะเออเป็นอดีตโจรสลัดที่เก่งไม่แพ้นักรบคนยักษ์เลยแหละซึ่งเมื่อพวกลูฟี่ได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็มีท่าทีตกใจฮะแล้วลิบลี่นั้นก็ได้พูดต่อว้าว ลิงกอนเบอร์รี่ดีใจจังส่วนทางด้านซันจิเมื่อได้ยินโคลอนพูดอย่างนั้นเขานี่ก็ได้พูดขึ้นพ่อเป็นมนุษย์งั้นเหรอซึ่งซันจินะครับมีท่าทีตื่นเต้นซึ่งลิปลี่เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปเป็นสามีที่อายุน้อยกว่าฉันพอดูเลยแต่เจ้าตัวบ่นว่าไม่อยากแก่อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ยอมแต่งงานฉันเลยเป็นภรรยานอกสมรสมาตลอดนะซึ่งเมื่อซันจิได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดหมอนั่นเป็นใครที่ไหนฟะแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกลูฟี่นี่ก็ได้เดินทางมาที่ห้องสมุดนกฮูกว้าวห้องสมุดก็ยอดไปเลยหนังสือใหญ่ชะมัดแล้วโรบินนั้นก็ได้พูดขึ้นลูฟี่คือว่าฉันอยากใช้เวลาคุยกับซาโลแบบสบายๆอีกหน่อยเดี๋ยวจะตามไปร่วมงานเลี้ยงที่หลังนะแล้วซาโลนั้นก็ได้หัวเราะออกมาเดลิชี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 เจ้าพวกนั้นปกติฉลองกันสามวันสามคืนอยู่แล้วไม่ต้องรีบหรอกแล้วช็อปเปอร์นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาฉันก็จะอยู่ที่นี่ด้วยลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปงั้นเหรอเข้าใจแล้วส่วนทางด้านลิลิธนั้นก็ได้พูดขึ้นส่วนฉันจะขออนุญาตตั้งถิ่นฐานที่นี่พวกเจ้าสนุกกันตามสบายเถอะส่วนทางด้านบอนนี่นั้นก็จะอยู่ด้วยฉันด้วยแล้วแฟรงกี้นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาด้วยท่าทีที่กำลังตื่นเต้นเฮ้ฟังหน่อยสิฉันเพิ่งรู้ว่าเกาะนี้ทั้งเกาะคืออดัมไม้แห่งสมบัติแหละต้นไม้สุดแกร่งที่ฉันเอาไม้มาใช้สร้างซันนี่ไงฉันขอไปชื่นชมต้นไม้แห่งสมบัติให้หนำใจหน่อยนะแล้วเซาโลก็ได้หันไปพูดกับแฟรงกี้อ๋อว่ากันว่าอดัมน่ะมีอยู่หลายต้นในโลกแต่ต้นของที่นี่อายุเยอะกว่าต้นอื่นๆแบบคนละเรื่องเลยซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เลยยิ้มออกมาโอเคเลยทุกคนงั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนนะท้องหิวจนจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันเกิร์ดนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเออฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องทุกคนหน่อยนะซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นทุกคนนั้นต่างพากันสงสัยอะไรหรอเกิร์ดซึ่งสิ่งที่เกิร์ดอยากจะขอร้องนะครับก็คือเกิร์ดนั้นอยากให้พวกกลุ่มหมวกฟางนั้นสวมชุดนักรบไวกิ้งที่เธอนั้นตัดเองเป็นไซส์ของมนุษย์ซึ่งในตอนนี้นะครับบรูคโรบินแฟรงกี้แล้วก็จินเบนะครับก็ได้มาใส่ชุดไวกิ้งที่เกิร์ดนั้นตัดด้วยท่าทีที่กำลังตื่นเต้นบรูคนี่ก็ได้พูดขึ้นโยโฮขอบคุณมากครับผมดูเป็นนักรบไหมครับนี่แล้วแฟรงกี้ก็ได้หันไปพูดกับบรูคเท่ระเบิดเลยบรูคฉันก็เท่ใช่ไหมแบบนี้แค่ใส่ก็แข็งแกร่งขึ้นชัวร์ว่าแต่ทำไมเธอถึงมีเสื้อผ้าไซส์พวกเราล่ะเกิดนั้นก็เลยตอบกลับไปคือฉันชอบทำเสื้อผ้าให้น้องมนุษย์เป็นงานอดิเรกนะแต่ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยกว่านั้นหรอกพูดจริงๆนะถ้าถูกใจก็ดีแล้วจ้าในตอนนี้นะครับเกิร์ดนี่มีท่าทีที่กำลังเขินอายน่ารักจังแล้วโรบินนั้นก็ได้หันไปพูดกับเกิร์ดชุดสวยมากเลยขอบคุณนะเกิร์ดส่วนด้านจินเบนั้นก็ได้พูดขึ้นอย่างนี้นี่เองสวมแล้วเคลื่อนไหวง่ายผิดคาดเลยแฮะแล้วจากนั้นพวกลูฟี่ก็ได้ขึ้นไปบนเรือเพื่อที่จะเดินทางไปร่วมฉลองในงานเลี้ยงซึ่งลูฟี่นั้นก็ได้บอกกับพวกโรบินงั้นฉันไปรอที่หมู่บ้านนะซึ่งพวกโรบินนี่ก็ได้ตอบกลับไป เดี๋ยวตามไปนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เอลบัฟบริเวณใกล้หมู่บ้านฝั่งตะวันตกปราสาทอารุสซึ่งในตอนนี้นะครับทหารเฝ้ายามขุนยักษ์พวกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมนุษย์ตัวจิ๋วนี่หว่าให้ตายสิเป็นคนเฝ้าประตูซะเปล่าดันปล่อยให้ผู้บุกรุกเข้ามาได้ไงเนี่ยเรามาเดินอยู่ในอาณาจักรนี้ก็แปลว่าพวกแกคือกลุ่มหมวกฟางหรือซึ่งคนที่ยามเฝ้าประตูกำลังคุยอยู่ด้วยในตอนนี้ก็คือคนปริศนาสองคนที่ใช้วงเวทมาโผล่อยู่ที่เอลบัฟซึ่งคนที่มีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนั้นก็ได้พูดขึ้นเรากำลังตามหาคนที่ชื่อโลกิซึ่งเมื่อคนยักษ์ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็เลยหัวเราะออกมาดาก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 โลกิเหรอจะไปเจออาชญากรพันนั้นเพื่ออะไรฟะเจ้านั่นคือผู้สังหารราชาฮาลานที่คนทั้งเอลบัฟเทิดทูนนะเว้ยเป็นตัวเสนียดแห่งเอลบัฟของแท้เลยปราสาทนี้ไม่มีใครอยู่หรอกซึ่งคนปริศนานั้นก็ได้ถามต่องั้นจงบอกมาว่าเขาอยู่ที่ไหนคนยักษ์นั้นก็เลยตอบกลับไปบอกไม่ได้หรอกต่อให้เป็นไปได้ยากแต่ถ้ามันหลุดออกมาล่ะก็แล้วคนปริศนานั้นก็ได้พูดต่อบอกไม่ได้หรือคนยักษ์นั้นก็เลยตอบกลับไปเออไม่ได้หรอกโทษทีแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองหญิงปริศนานั้นก็ได้ใช้พลังอะไรบางอย่างแตะลงไปที่พื้นแล้วจู่ๆก็ได้มีผ้าพันแผลไปมัดอยู่ที่แขนขาของคนยักษ์คนหนึ่งซึ่งเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้อเดี๋ยวเล่นตลกอะไรล่ะแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองผ้าพันแผลนั้นมันก็ได้รัดแขนขาของคนยักษ์คนนั้นจนโอดโอยและคุกเข่าลงไปที่พื้นโอ้ยส่วนทางด้านคนยักษ์อีกคนเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้อเป็นอะไรไปนะซึ่งในตอนนี้นะครับคนยักษ์ที่ถูกผ้าพันแผลรัดนั้นเขานั้นได้ร้องโอดโอยออกมาโอ้ยเจ็บแล้วเขานั้นก็ได้ฟุบลงไปที่พื้นด้วยความเจ็บปวดส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดขึ้นโอหังเกินไปแล้วเจ้าคนไร้มารยาทฉันไม่ได้ถามคำถามแกเสียหน่อยฉันออกคำสั่งให้บอกมาต่างหากซึ่งเมื่อคนยักษ์อีกคนเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจเว้อเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เอลบัฟหมู่บ้านฝั่งตะวันตกซึ่งในตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นี่ได้เดินทางมาสมทบมาในงานเลี้ยงฉลองของพวกคนยักษ์แล้วพวกเราเดินทางมาจากอิสบลูอันไกลโพ้นจนในที่สุดก็มาถึงที่นี่ซึ่งเมื่อคนยักษ์ได้เจอกับพวกลูฟี่พวกเขานี่ต่างก็พากันดีใจเฮ้กลุ่มหมวกฟางแล้วจากนั้นลูฟี่กับอุซปพวกเขานั้นก็ได้กอดคอกันด้วยท่าทีที่กำลังตื่นเต้นอาณาจักรคนยักษ์ที่เฝ้าฝันมานานแสนนานอาณาจักรของเหล่านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วจากนั้นดอลลี่กับโบรกี้ก็ได้หันมาพูดกับลูฟี่ขอบใจนะที่มากำลังรออยู่เลยเจ้าพวกนี้แหละคือมนุษย์ตัวจิ๋วที่เข้าใจและช่วยปกป้องเกียรติของพวกเราส่วนทางด้านกาสึกับโออิโมพวกเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาช่วยปลดปล่อยพวกเราที่โง่เง่าจนโดนหลอกใช้ฮัตโลดินนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาช่วยชีวิตฉันที่เกือบถูกลบตัวตนให้หายไปจากโลกแล้วโบรกี้นั้นก็ได้พูดขึ้น พวกเราชาวเอลบัฟขอต้อนรับสหายตัวน้อยเหล่านี้ถึงจะตัวเล็กแต่อย่าได้ดูถูกพวกเขาเชียวล่ะในทะเลตอนนี้หมวกฟางลูฟี่คือโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้สมญาสี่จักรพรรดิมาครองแล้วทั้งยังเป็นตัวการก่อคดีใหญ่แห่งวาโนะคุนี้ที่จบด้วยความพ่ายแพ้ของสัตว์ประหลาดอย่างไคโดกับบิ๊กมัมด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับเสียงโห่ร้องของพวกคนยักษ์นั้นต่างพากันส่งเสียงดังออกมาจนทำให้นามินั้นตกใจและปิดหูเอาไว้ชนแก้วแห่งมิตรภาพนี้ให้กับกลุ่มหมวกฟางโอ้ชัยโย แล้วในขณะเดียวกันก็เลยมีคนยักษ์คนหนึ่งที่ตัวใหญ่มากๆกำลังนั่งเรือมุ่งหน้ามาที่งานเลี้ยงโบจาจาจาเฮฮากันใหญ่เลยนะดูท่ากลุ่มหมวกฟางจะกลับมาแล้วนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับพวกลูฟี่นี่ก็ได้เจอกับคนยักษ์ที่ได้เจอที่เกาะชาบอนดีซึ่งลูฟี่นี่ก็มีท่าที่ตกใจเฮ้อนายคือคนยักษ์ที่โดนจับในชาบอนดี้เมื่อตอนนั้นเหรอซึ่งคนยักษ์คนนั้นนะครับก็คือสแตนเซนหนึ่งในกลุ่มนักรบยักษ์รุ่นใหม่ของฮัตลูดินนั่นเองซึ่งสแตนเซนนั้นก็ได้บอกกับลูฟี่ใช่แล้วฉันชื่อสแตนเซนฝากตัวด้วยนะตอนได้ข่าวว่าฮัตลูดินเขาเป็นลูกน้องพวกนายฉันก็รู้สึกได้เลยวันนี้ต้องเป็นโชคชะตาแน่ๆแล้วสแตนเซนนะครับก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่เขาถูกช่วยชีวิตเอาไว้บุญคุณครั้งนี้ต้องตอบแทนแน่ขอบใจมากนะซึ่งในฉากนี้นะครับก็จะมีเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับสแตนเซนเขาคือนักรบคนยักษ์ที่โดนลักพาตัวตอนกำลังนอนหลับและเกือบจะโดนขายในการประมูลมนุษย์ที่เกาะชาบอนดีแต่กลุ่มหมวกฟางบังเอิญมาทำลายงานประมูลเข้าพอดีเขาจึงรอดจากการตกเป็นทาสมาได้นอกจากนี้เขายังเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฮัตลูดินด้วยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งลูฟี่นี่กำลังนั่งกินอาหารอย่างมีความสุขงั้นหรองั้นหรอดีจังเลยเนาะที่รอดมาได้ซึ่งในขณะเดียวกันคนยักษ์คนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาในงานเลี้ยงทุกคนสนุกกันใหญ่เลยนะซึ่งเมื่อพวกคนยักษ์ได้เจอกับคนยักษ์คนนี้พวกเขานี่ต่างก็พากันตื่นเต้นท่านยานท่านยานซึ่งคนยักษ์คนนี้ก็คือเขาภูผายานวีรบุรุษแห่งเผ่าคนยักษ์ผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุดในโลกอายุ สี่ร้อยแปด ปีซึ่งยานนะครับเขาเป็นคนยักษ์ที่ขนาดตัวใหญ่มากๆใหญ่กว่าคนยักษ์ทั่วไปนั้นเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวแล้วยานนั้นก็ได้พูดขึ้นโบจาจาจามีแขกตัวน้อยๆมาเยือนหรือนี่ส่วนท่านอุซปเมื่อได้เจอกับยานเขานั้นก็มีท่าทีตกใจคนยักษ์ตัวเท่าภูเขาโผล่มาแล้วส่วนท่านโบรกี้นั้นก็ได้พูดขึ้นท่านยานอุตส่าห์มาที่หมู่บ้านด้วยตัวเองเลยแล้วในขณะเดียวกันจู่ๆลูฟี่นั้นก็มีท่าทีตกใจตาสวดตาดูดออกมาเมื่อมองไปที่หัวของปู่ยานเฮ้ปู่มีดาบปักหัวอยู่แน่ซึ่งมาเห็นท่าทีของลูฟี่ยานนั้นก็เลยหัวเราะออกมาโบจาจาจาอ๋อนี่นะหรือเผอิญได้หมวกเกาะช่วยไว้เลยรอดมาได้นะแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นแต่ดาบทะลุหัวปู่ไปแล้วนั่นนั่นครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่ ร้อยสามสิบห้า นะผมก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะผมสำหรับมังงะพลัสนะครับก็จะลงในตอนสี่ทุ่มนะผมผมก็จะทำคลิปหลังจากที่มังงะพลัสปล่อยตอนใหม่ลงมานะครับผมก็จะเสร็จในตอนดึกๆหรือไม่ก็วันถัดไปนะผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ